ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสู่คู่สู่คนนะคะพี่น้องพบกับแอดช่วงที่สองภารกิจเช้านี้ที่แอดได้เว้าค้างไว้ในคลิปแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะภารกิจเช้านี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิเดินทางไปสำนักงานที่ดินอำเภอเลิงนกทานะคะจังหวัดยโสธรไปเฮ็ดหยังเพิ่นขายที่ดินเอาไว้ผืนหนึ่งเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นที่นาสามไร่กว่าวันนี้เจ้าของที่มาโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแอดสิแปะภาพไว้ให้เบิ่งนะคะพี่น้องเนาะโอ้ยขอแสดงความยินดีนั่งทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก่อนหน้านั้นเพิ่นก็โพสต์ว่านี่แหละค่ะที่แอดเว้ามาถึงแล้วของเงียบนิดหนึ่งบ่รู้ว่านอนตอนไหนแต่ตอนนี้ปรากฏที่สำนักงานที่ดินเลิงนกทาแล้วก็โอนที่เป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องขอแสดงความยินดีนำทั้งผู้ซื้อและผู้ขายขอให้เป็นพื้นที่ที่เฮงๆปังๆดังๆรวยๆทำมาค้าขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งขอคอมเมนต์จักหน่อยนะคะพี่น้องทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของที่นาผืนใหม่นะขอให้เป็นที่ที่เฮงๆปังๆเนาะค้ำคูณนะคะสร้างแปลงหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องเงินเข้ากระเป๋าบอสตั้งแต่เช้าเลยยินดีด้วยนะคะบอสบิ๊กยินดีด้วยกับเจ้าของที่ผืนใหม่ด้วยนะคะพี่น้องขอคอมเมนต์ก็จะเป็นประมาณแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แสดงความยินดีกับเจ้าของที่ผืนใหม่เป็นที่นาสามไร่กว่านั่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อชัดเจนแล้ววันนี้ทำนิติกรรมทางที่ดินโอนให้กับผู้ซื้อเป็นที่เรียบร้อยยินดีนำเพิ่นค่ะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมมื้อแลงนะคะพี่น้องไปพบพ้อกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ศิลปินทุกท่านที่คอนเสิร์ตนะคะโรงเรียนบ้านด่านอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรบ้านเก่าของเพิ่นค่ะพี่น้องบ้านที่เพิ่นอ่าอยู่กับอดีตนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วท้ายคลิปแอเซชมคลิปบรรยากาศที่บอสบิ๊กไปที่สำนักงานที่ดินแล้วก็ย้อนไปที่พี่หนุ่มไปเตรียมสถานที่ที่โรงเรียนบ้านด่านอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเพื่อเตรียมการคอนเสิร์ตมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะความเป็นไปได้สิซ้ำใดเฮาไปฟังจากปากพี่หนุ่มถึงสภาพดินฟ้าอากาศฟ้าฝนชลทานในวันนี้เป็นไปได้ไหมที่จะมีคอนเสิร์ตและถ้าเป็นไปไม่ได้ก๊อกสองหรือแผนสองจะทำอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะชมแล้วแอดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
ที่นอน
ว่าอยู่ว่าคนขับรถคืออันคือคือผู้รอเนี่ยนะครับ
มือเนียน
มาเลยครับ
มือนี่มาอย่างกันทีมือนี่มาขายที
มาโอนที
สิ้นเนื้อประดาตัว สิ้นเนื้อประดาตัว
เอาคือออกคักแท้
แม่โอ้ยผม
คือออกคักแท้เนี่ย
วันนี้สิ้นเนื้อประดาตัวจำหน่ายที่ดินที่สำนักงานที่ดิน
เขาเลยนะแม่เนาะ
ใครเพลงพื้นไหนมาเราติดตามนะครับเราจะมา เฉลยกัน
อ่า เมื่อวานหนางานเรื่องนกท่ากับพี่น้องคาราวาน คาราวานโตเกียวมิวสิกวอลซื้อๆพี่น้อง ไม่น้อยนะ รถหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า รถเก้าขั้น เออ
ปุ่นจอดอยู่ปุ่นอีก
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเราเราอยู่ที่บ้านด่านนะ ตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาเดี๋ยวเขาดูเอ๊ะที่แล้วนะพี่น้อง แล้วหมายถึงว่าแล้วแค่ส่วนหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่า นั่งร้านข้างหลังยังไม่ขึ้นเพราะว่า เพิ่งขึ้นแค่ด้านข้างก่อนตอนนี้ฝนตกฝนลิ่น มันไม่เชิงตกแต่มันเป็นฝนลิ่นเพราะว่า ไอ้ อย่างนี้เราพายุเข่าเอาซื้อๆทาลิ่นแบบเนี้ย ถ้ายังยังยังพรุ่งนี้ยังไม่หายนะ โอกาสยกเลิกสูง เพราะว่าเล่นมันก็มันก็จะยากนะมาพี่เขา พี่น้องเขาพักแรม แต่ละแผนกพักแรมนี่โอ้
อันนี้เวทีเครื่องเวทีอันนี้เวที
ที่เครื่องเสียง ที่แล้วแล้ว เนาะ เดี๋ยว พี่กี่ท่านเสียบอกว่าตอนนี้พี่อายุปหกอ่ะเรื่องอายุเรื่องแนมเพื่อเนาะ มันเป็นการแข่งขันฟุตบอล ฟุตบอลเจ็ดคนที่ได้ร่องชิงอ่าร่องแชมป์นี่
ไป
ชนะเลิศก็คืออีกโรงเรียนหนึ่งเพราะว่ามาแพ้ลูกที่โทษเขา เมื่อเมื่อปะโกได้นี่
ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดเป็นประตู
นี่ดิ
ว่าเขาโทษเจ้าแล้วค่ะเจ้า
บัว
จะรับลูกพอดี
บ่เป็นรับลูกว่าดีเด้ ผิดพลาด แต่ว่าสนามงามครับพี่น้องเป็นสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านด่าน ครับ เวทีขึ้นแล้วแล้วโอ้ตัวหายเออพจองอยู่ในวันพจอง เขาพจองไว้อันตรายเลยอารมณ์มาก นะก็โอเคอยู่ คนอื่นนะครับพี่น้องเขามีนัดกันเนาะ พอดีมาก ก่อนบอดมือหนึ่ง เพราะว่ามีเรื่อง ให้ทำ เนาะไปเข้ายางไปบงพี่น้องเขาดีกว่าที่เรื่องไอเฮ็ดนะครับก็เลย มากับพนาทันนิกกี้ ที่มหาโพธิ์ <laughs> เออได้มาก่อน มาก่อนมาก่อนเพราะว่ามีธุระต้องทำเลยมาก่อน นะครับ กลับมาเยี่ยม พี่น้องข้างหน้านะว่าเป็นยังไงกินของกินน้ำแบบไปนู่นนี่นั่นแม่เขาไปแม่ กินแล้วเนาะโอเคเอา เอาดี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  ครับ พักผ่อนเขาเอิ่นว่าเป็นการ
นั่นนั่นเพื่อนก็ได้ถอยออกไปนั่น
การพักแรม เป็นการพักแรม การพักแรมนะครับ รถแต่หลายขั้นที่สมควรนะควรบอกได้พี่น้อง หลายขั้นมีเหตุเดียวไปแล้วเหตุว่องเหตุหน่อยเห็นไหมปุ่นขั้นหนึ่งเมื่อกี้ขนาดในขั้นนั้นหนึ่งสองสามสี่
ยังว่ามันมีอยู่สิบกว่าคัน
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าขั้น รถไง โอ้โหเป็นรถใหญ่เบิดเลยพี่น้องไม่รถเล็กนะ แต่รถที่งานอะไร แห่อีกนี่ นะครับ จะทำยังไง แล้วซึ่งนะฮะ รถเนี่ย บอกตามตรงนะพี่น้องว่า
จอดคือโอ้ว่างจังซี่วะ
รถอันหกล้อไงทั้งเบิดนะครับก็ดี เครื่องเสียงต้องเพิ่มจอไฟต้องเพิ่มที่นี่ แม้กระทั่งแกชุดนะ ที่แดกเป็นหกล้อกากไอ้หกล้อใหญ่แต่บ่ใหญ่ซ้ำนี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้เบิดเลย หกล้อใหญ่หมดเลย
อืม
บอดว่าขอเปลี่ยนเป็นหกล้อใหญ่ทั้งเบิด อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิได้ <coughs> เฮ็ดธุระตะเสาได้ดิกี้ สิพาบอดไปเฮ็ดธุระตะเสาอยู่อำเภอ
อืม
เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะฮะ ส่งข่าวประมาณนี้ไปพี่น้องรับฟันดีเดี๋ยวพอกัน นะครับส่งข่าวส่งข่าวประมาณนี้หอดเรื่องโลค่านะครับแก้ว